สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเซลไข่ Honda BigWing เช่นเคยครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีรถ แต่งอีกหนึ่งคันครับจะเป็น CBR หกห้าศูนย์ สีแดงข้างหลังนะครับแล้วก็ส่งลูกค้าสกลนครวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูว่าแต่งอะไรบ้างโอเคไปดูกันครับผม นะครับผม CBR หกห้าศูนย์ สีแดงแต่งอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับผมดูชุดแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยนี่ครับผม ท้ายนะครับท้ายสั้นนะครับผม เป็นท้ายสั้นนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมตัวนี้เป็นของเพนกวินนะครับใส่ไฟเลี้ยวเดิมนะครับทุกคน นี่ฮะไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม แล้วก็ด้านข้างครับมี Spoon นะครับเป็น Spoon ยกล้อของ เอช ทู ซี นะครับ นี่ครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนมี Spoon ยกล้อล้อยกล้อหลังนะครับผมแล้วก็มีตัวท่อของ เจ พี นะครับผมเป็นท่อเลสนะครับผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวถังนะครับตัวนี้ก็จะมีกันลื่นกันรอยนะครับ ฝาน้ำมันนะครับนี่ครับมีกันลื่นกันรอยครับแล้วก็มา นี่เลยครับผมกันสะบัด วาย เอส เอส นะฮะ นี่รอๆครับ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะนะฮะแล้วก็ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิลสโมกนะครับทุกคนแล้วก็อุดกระจกของ Magtech นะครับ ชุดแต่งไม่เยอะครับผมแต่งเรียบๆนะครับผม สวยงามเดี๋ยวพาไปฟังท่อ เจ พี นะครับผม อ่าฟังเสียงท่อนิดนึงนะฮะทุกคน นะครับ ในส่วนของการใส่กันสะบัดนะครับก็จะมีการโหลดหน้าไปด้วยครับหนึ่งนิ้วนะครับผม ประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะทุกคน ตัวนี้การสะบัดผมไม่แน่ใจว่าปรับได้กี่ระดับน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบระดับหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมลองหมุนดูนะทุกคน หนึ่ง สามสิบนะครับทุกคนตัวนี้สามสิบระดับนะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับผม เจ พี Racing นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับผม นี่ครับทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดสักหน่อยครับทุกคน อ๋อ โอเคครับทุกคนนะฮะ เราเรานะครับกับ เจ พี Racing นะครับผมใครที่สนใจท่อ เจ พี ก็สามารถสั่งผ่านผมได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะราคาก็จะเท่ากันกับของหน้าเพจเลยนะครับทุกคนนะฮะ โอเคครับทุกคนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda Big Bike นะครับผมติดต่อผมเซลไข่ Honda Big Wing นะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง สอง ห้า สาม สี่ นะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ครับผมหรือว่าอยากแต่งมีงบเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันนะครับผมโอเคครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวข้างๆเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับผม พิเศษครับผมสำหรับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ นะฮะ โอเคนะครับผมทุกคน อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมติดต่อผมมาแล้วกันเนาะ นะครับผมหรือว่าใครที่อยากลอง test ลองอะไรก็นี่ครับผมมีรถ test ให้นะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าโอเคผมสวัสดีครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.